เลข3นะครับท่านผู้ชมครับผมขายกับเลข3มากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเลข3ครับท่านผู้ชม3ครับนี่ครับเลข3นะครับผมโอ้ยครับผม นี่เลข3ครับท่านผู้ชมเลข3นะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับผมนะครับคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมนะครับสีผ้าพีพนองนะครับผมนะครับจะพา FC ทุกท่านนะครับผมมาขอโชคนะครับผมนะครับอยู่ที่กระท่อมสูงนะครับผมกระท่อมสูงปู่สวงนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมอำเภอบัวเชษเนาะนะครับผมนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับผมนะครับตรงที่ตะเคียนนะครับผมนะครับมีคนเคยเห็นแล้วก็ได้โชคกันหลายงวดนะครับผมวันนี้นะครับผมที่ตอตะเคียนนะครับผมนะครับ จะให้หรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้เราจะเดินทางนะครับผมมากราบสักการะ รูปเหมือนปู่สวงอยู่ที่กระท่อมสูงนะครับผมแล้วก็จะไปขอโชคอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับไปดูกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปหาพี่สุทนก่อนนะครับพี่สุทนเป็นคนดูแลนะครับผมดูแลกระท่อมสูงตรงนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวแวะไปหาพี่สุทนกันก่อนเด้อมาหอดมาถึงแล้วครับสาธุเดี๋ยวขึ้นไปกราบปู่แล้วขึ้นไปกันครับพี่สุทนกันเด้อครับผมนะครับ ไปกราบนมัสการแล้วก็หาพี่ก็สวัสดีครับผมพี่สุทนครับผมสวัสดีครับสบายดีบ่น้อครับผม
สบายดีอยู่
ครับเกี่ยวเขาวันโอ้วันเขาวันน้ำแล้วไป
แล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้ว โอ้ฝนคือบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
มันไม่หรอกนั่นมันเหี่ยวแล้วเข้า
มันเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว
โอ้ครับผมกะ
เป็นจังไรเนี่ย หญ้าขึ้นแล้วเลยนี่
หญ้าขึ้นแล้ว
ครับ
ครับผมเดี๋ยวก็จะได้ก็สู้ๆเนาะชีวิตชาวนานะครับผมนะครับ
เอออย่างนี้แหละ
มื่อนี้ก็มีโอกาสนะครับผมได้เดินทางมานะครับผมมากราบสักการะปู่นะครับผมกระท่อมสูงนะครับทราบข่าวว่ามีต่อตะเคียนที่เคยให้โชคกันมานะครับผมก็ได้เดินทางมานะครับผมนะเดี๋ยวจะให้คุณพี่สุทนพาไปเมืองประวัติข่าวๆก่อนเนาะครับผมไปตามไปเมืองน้ำกันนะครับผมครับสวัสดีครับพี่สุทนครับผมนะครับสวัสดีนะครับครับผมพอดี
สวัสดีครับ
กันต่อต้นนี้เป็นต่อต้นไม้ยังครับผมนะครับ
ต้นไม้ตะเคียนครับ
ไม้ตะเคียน
ครับ
นะครับประวัติเป็นมายังไงครับที่แรกทำไมเห็นมีเหมือนมีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคนะครับผมมาขอมาจับอยู่นะครับ
ครับ อันนี้มาจากนู้นเอามาจากห้วยนะ เอามากับมาครับเอามาจากห้วยนู่นที่
มาจากห้วย
บ้านนู่น
ครับ
ห้วยใหญ่นั่น
เป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยบ่
ครับต้นตะเคียนแท้ๆ
ครับเป็นไม้ตะเคียน
ก็เอามาปัก ทำไม้ตะเคียน เอามาปักไว้นี่ก็เขาคนก็มาถู บางครั้งก็ถูกเลขบางครั้งก็ไม่ถูกนะ
โอ้ครับบางท่านก็มาเห็นเป็นตัวเลขตัวโชคเนาะ
ครับแต่
นะครับ
ไม่เอาแต่คนมีโชคเนาะ
ครับ
คนไหนมีโชคก็ได้คนไหนไม่มีโชคก็ไม่ได้
ก็ บุญใครบุญมันเนาะ
ครับครับมันใครมัน
ก็
อันนั่นแหละ
เอามาตั้งไว้นานยังครับเนี่ยเหมือนกับจะนานแล้วนะเนี่ยตั้งแต่กระท่อมปู่นั่นบอก
นานแล้ว ครับ
ตั้งแต่ปู่ละสังขารอย่างตอนนั้นนะ
หลวงปู่ละสังขารแล้วเอามา
โอ้ตอน
มันก็ 20 ปีแล้วนี่15 20 ปีแล้วนี่
ตะเคียนนี่
ครับ
โอ้
เอามาปักไว้นะครับ
ไม่น่าเลยมันมีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคมา
เสี่ยงโชคก็เขาถูกก็
ถูกันเรื่อย นะครับ
บางทีก็ออกถูกบางทีก็ไม่ถูกเนาะ
ครับก็อยู่ในดวงและวาสนาของ FC เนาะมาครับ
แล้วจะ ดูในบุญวาสนาครับ
มาขออยู่ที่กระท่อมสูงปู่สวง
ครับครับ
นะครับตรงนี้อยู่ที่บ้านไหนนะครับพ่อ
บ้านจบกครับ
บ้านจะบกตำบล
บ้านจะบก
บ้านบนตำบลตะวังอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์
อยู่อำเภอบัวเชษเนาะตรงนี้นะครับอยู่
ครับ
ตำบลตะวัง
ในกระท่อมสูง
ครับตำบลตะวังอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
กันจริงๆว่าหลวงปู่ที่ไม่เห็น
ครับผมแล้วก็มาตรงที่
นั่นเอง
ตอตะเคียนเนาะ
ครับ
ครับตอตะเคียนนี้ก็มีหลายท่านที่เดินทางมาแล้วมาขอนะครับมีร่องรอยอยู่เนาะมีการถือ
ครับ
สงสัยจะทำวันพระที่ผ่านมาเนาะตรงนี้เนาะครับคุณพ่อเนาะนะครับหลายท่านก็มีโชคกับแม่ตะเคียนตอตะเคียนตรงนี้เนาะครับตอตะเคียนตรงนี้อายุประมาณ20 กว่าปีได้ไหม
โอ้ยกว่าแหละ
กว่า20 ปี
ครับ
นะครับผมแสดงว่าเคยให้โชคมาดู
เนี่ยก็มาปักไว้มันก็20 ปีแล้วมาปักไว้
ครับ มาปักไว้เป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลย
ครับต้นตะเคียนแท้ๆเลย
ครับผมเป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยดูจากแล้วก็น่าจะอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นตอเก่าเนาะเอามาฝังเนาะเหมือนร่องรอยของการไหม้ด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
อันนี้คือกระบอกน้ำนี่ของ
ขอตรวจจับเดี๋ยวบนนอกครับผม อันนี้เป็นกระบอกเนาะกระบอกน้ำไผ่ใส่
กระบอกไม้ไผ่
ไม่ไปใส่เงิน
เงิน
อ๋อ
คนโบราณ เดี๋ยวนำพา FC มาส่องดูเด้อนะครับอยู่ที่ นะครับผมอยู่ที่ตรงตะเคียนนะครับผมนะครับ โอ้เห็นสามเห็นสาม เลข3นะครับท่านผู้ชมครับผมขายกับเลข3มากเลยครับท่านผู้ชมครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเลข3ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่ครับเลข3ครับนี่ครับเลข3นะครับผมโอ้สาธุสาธุสาธุครับผม นี่เลข3ครับท่านผู้ชมเลข3นะครับผม โอ้นี่ครับเลข6บ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับเลข6ครับเลข6เห็นไหมครับดูชัดครับผมนี่เลข6ครับเลข6นี่36ครับท่านผู้ชมครับ36โอ้ยคือชัดแต่เนาะพี่น้องครับผม นะครับ36ชัดมากเลยครับผม3กับ6เห็นไหมครับนี่3กับ6นะครับผม นะครับนี่ครับดูดีๆครับดูดีๆครับท่านผู้ชมครับผมนี่ครับดูดีๆเลยครับผม เหมือนไหมครับผมเหมือนเลข3ไหมครับผมนี่เหมือนเลข6ไหมครับนี่ครับ63นะครับผมนะครับ63นะครับอยู่ที่กระท่อมสูงนะครับหลวงปู่สวงนะครับผมนะครับโอ้ชัดมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ36ครับผม36 36นี่ไหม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  3 กับ 6นี่ไหมครับผมท่านผู้ชมนะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นตัวใดอีกบ่เนาะนะครับผมนะครับ เบิ่งดีๆครับเบิ่งดีๆครับท่านผู้ชมครับผมนะครับชัดเจนมากเลย3 กับ 6นะครับเดี๋ยวเสร็จวงกลมให้เด้อนะครับผมนี่นะครับเลข3นะครับนี่เลข6นะครับผมนะครับ เบิ่งดีๆครับผมเห็นเลข3บ่ครับผมนี่3นี่ครับผม6ท่านผู้ชมเห็นตัวใดอีกบ่เนาะครับผมครับพี่ตรงเดี๋ยวเห็น3เห็น3แล้ว
นี่
นี่ครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตสี่เด้อครับผม
สี่ให้เบิ่งนี่
นี่ครับ3 3ในกล่องนะครับมองในกล่องนะครับเด้อพี่น้องนะครับผม FC นะครับผม นี่ครับเหมือน3ไหมครับผมนี่ครับเหมือนเลข3ไหมครับผมดูดีๆเด้อตรงปลายธูปนี่ไหมครับผม เนี่ยเหมือนเลข3ไหม เหมือนไหมพี่เห็นไหมเหมือนคล้ายๆเลข3ไหม ผมว่าเลข3เลยนี่
เลขสาม
3ไหม
เออ
นี่ครับผมนะครับ เหมือนเลข3เลยนะครับผมเหมือนไหมครับผมตรงนี้เหมือนเลข3แล้ว3 3 3ตรงนี้เหมือนเลข6ไหม
3 6
นี่6ไหมนี่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูเด้อนะครับผมนะครับแอดมินดูโดยสายตาน่าจะเป็น3เด้อนี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่งอีกหน่อย ปึ๊บนี่เห็นบ่ เนี่ยชัดบ่ครับผมนี่ นี่ครับ3บ่ครับนี่
สามเออแม่นแม่นชัด
เนาะ 3บ่พี่ว่า
แม่น
นี่แม่วงกลมนี่ไหมครับผม
แม่น
3โอ้สาธุนี่
สามห้า
สิเป็น 6บ่นี่
บอกหรือ 36
นี่สิเป็น6บ่นี่ นี่มองนี่มุมนี่ไหมนี่บนนี่ปลายๆนี่ไหม6 บ่
เออแม่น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 หก
3 6นี่นะครับผมว่าเป็น3เป็น6นะครับคันบ่สักตัวนี้ก็1 2นะครับผมนะครับ
เอา FC แฟนช่องเพิ่นที่เห็นคือเฮาบ่ให้เพิ่นเบิ่งไปนำ
ครับ ครับผมในสายตานะครับเห็นน่าจะเป็น3กับ6แหละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะเป็น3กับ6แล้วเด้อนะครับผมอ่ะแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคแล้วเด้อตะเคียนอายุ20กว่าปีนะครับผมเป็นตอตะเคียนที่คุณพ่อนะครับผมเพิ่นเล่าประวัติให้ฟังตรงนี้นะครับผมนะครับ FC แฟนช่องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมนะครับยกมือสาธุเอาเลยเด้อนะครับผมยกมือสาธุไปหาหยิบจับนะครับผมหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผมเห็นแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ3กับ6นะครับผมนะครับอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับอยู่ที่กระท่อมสูงนะครับผมกระท่อมสูงของหลวงปู่สวงนะครับผมนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมนะครับ ลองเสียงลองเมืองเด้อครับพี่น้องเฮานะครับผมนะครับกระท่อมนะครับผม
อันนี้เป็นบริเวณใต้ถุนกระท่อมนะครับ
เดี๋ยวหาสิพาไปเมืองทางในอีกทีหนึ่งนะครับผม
ใต้ล่างนะครับ
นี่มาอีสัน
ตอนกลางคืนนอนสินอนข้างบนนะครับฮะ
มาอีสัน นี่
นี่ยังล่ะ เอ้าผู้ใดมาเขียนไว้
บ่ฮู้ผมเอามาจากหมอนนี่เพิ่น
ตี
มองใต้หมอนนี่
เฮ้ย งวดใดล่ะ
บ่ฮู้ว่างวดใดห้อยเพิ่นเขียนนี่
เอา บ่แม่นเพิ่นเขียนไว้ให้งวดนี้บ่นี่
โอ้ยขออนุญาต
นี่ยังนั่น
คือหลายโตแต่นอกบัดทีนี่
154
12 21 13เห็นคล้ายๆกันเลยนี่
12ด้วยเลขอันนั้นเด้นี่ เอา
แสดงว่าเพิ่นมาเสี่ยงมันมาเฮ็ดพิธีอยู่นี่แล้วเพิ่นเขียนเสี่ยงไว้
อ๋อเดี๋ยว
นี่ครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมนะครับตัวเลขนะครับผมนะครับที่เขาเห็นอยู่ที่นั่นไหมครับอยู่ ต่อตะเคียนเนาะ
อืม
เห็น
36
36นะครับผมเห็น36นะครับผมนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเลขที่เพิ่นเสี่ยงไว้อยู่ใต้หมอน
นี่อยู่ใต้หมอนใบนี้
นี่นะครับห มอนที่เพิ่นไว้ถ้านั่งทำพิธีนะครับผมเนี่ยเพิ่นเสี่ยงไว้เฮาไปเลิกไปเห็นพอดี อ่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับผมนะครับ154 12 451 457 592นะครับ154เด้อก่อนข่าวสิเน้นเพิ่นคือว่าเทิง
เพิ่นคือบุญ
เพิ่นคือว่าเทิงไว้นำเนาะบัดนี้เนาะ
เขียนว่า เออ
เอาพี่น้องเฮาครับผม
เอา ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณามึงเด้อครับผม เดี๋ยวเราจะไปเขียนตัวเลขที่อยู่ในต่อให้ก่อนเนาะว่ามี13เห็น13เนาะ ครับผมครับผมก็มาสรุปเด้อนะครับผมมาสรุปนะครับผมจอมไม่ใช่จอมปลวกเนาะนะครับตะเคียนนะครับผมต่อตะเคียนนะครับผมของปู่สวงนะครับผม
เคียน ใต้กระท่อม
แต่กระท่อมปู่สวงนะครับผมเห็นนะครับผมเห็นอยู่ที่ต่อตะเคียนนะครับผมนะครับเห็น36
ไปกระท่อมสูง
46นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคม2564นะครับผมนะครับมี36 46นะครับผมนะครับแล้วก็อีกตัวเลขตัวหนึ่งนะครับผมนะครับตัวเลขตัวหนึ่งนี่ครับตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใต้หมอนนะครับผมนะครับเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับตัวนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับผมนะครับก็มีค่อนข้างจะหลายตัวเหมือนกับ
ใส่
มีมาเสี่ยงเนาะมีคนมาเสี่ยงเนาะ
มาเสียงนอน
มาเสี่ยงนอนแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาทับไว้ใต้หมอน
นอนฝัน
นะครับตัวเลขก็จะได้ทั้ง3ตัวเลยคือ154 12 451แล้วก็457 592นี่คือสงสัยจะมาเสี่ยงเอาวันพระนะครับวันพระที่ผ่านมานะครับผมนะครับนี่แล้วก็เขียนไว้บนด้วยน้ำเด้อนี่เห็น
ครับ
เขียนไว้บน
บนน้ำเด้อ
บนโดยเด้อบนเนี่ย
นะครับผมนะครับท่านผู้ชมก็
ชัดๆมากเลย
นะครับลองเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับทางช่องและทีมงานของเรานะครับผมนะครับสนับสนุนนะครับผมนะครับการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง